สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผม วินยู อดิศักดิ์ตระกูล Solution Consultant จากบริษัท Sangfor Technology ประจำประเทศไทย สำหรับหัวข้อที่ผมจะมาชวนทุกๆท่านคุยกันในวันนี้นั่นก็คือ การทำ Migration จากระบบเดิมขึ้นมาทำงานบนระบบ Sangfor HCI เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันมีวิธีการทำงานยังไงกันบ้าง จะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ต้องบอกว่า Sangfor HCI เนี่ยเขามี tool ที่ใช้ในการทำ Migration อยู่แล้วนะครับ ซึ่งชื่อว่า Sangfor Converter Tool ไอ tool ตัวเนี้ยมัน support ทั้ง OS ที่เป็น Windows แล้วก็ที่เป็น Linux เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราสามารถใช้ tool ตัวนี้ครับในการทำ Migration ระบบเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่ว่าระบบเดิมของลูกค้าจะอยู่ในรูปแบบของตัว Physical Server หรืออยู่ในรูปแบบของตัว Virtualization ก็สามารถที่จะทำ Migrate และย้ายระบบทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาทำงานบน Sangfor HCI ได้ทันที สำหรับไอ้เจ้าตัวโปรแกรม Sangfor Converter Tool ตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเขาได้จากหน้าเว็บ Management บนระบบ Sangfor HCI ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Windows ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ .exe เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนำ tool ตัวนี้ไปรันบนเครื่องต้นทางที่เราจะทำการย้าย หรือ Migrate มาทำงานบนระบบ Sangfor HCI ได้ทันทีเลย แต่ในส่วนของ Linux เองอะครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ .iso เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาไฟล์ตัวเนี้ยไปทำเป็น USB boot loader ซะก่อน หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้กับเครื่อง Linux ต้นทาง ที่เราจะทำการย้ายหรือทำการ migrate มาทำงานบนระบบ Sangfor HCI ได้เช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ระบบเดิมของลูกค้าเป็น VMware และมีการใช้งานร่วมกันกับ vCenter อยู่แล้ว Sangfor HCI สามารถทำการ integrate ร่วมกันกับตัว vCenter โดยที่เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ หรือมีการ configuration ใด ๆ เพิ่มเติมทางฝั่ง VMware ให้ปวดหัว เราสามารถที่จะทำการย้าย Virtual Machine เนี่ยผ่านหน้าเว็บ GUI ของทาง Sangfor ได้เลย นอกเหนือจากนี้ครับ เรายังสามารถประยุกต์ใช้โซลูชันตัวนี้ในการทำ DC DR Solution ระหว่างตัว VMware และ Sangfor HCI ได้อีกด้วย ผมเชื่อนะครับว่าในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยยังมีความจำเป็นในการใช้งานระบบปฏิบัติการเก่าๆสำหรับรันแอปพลิเคชันบางตัวที่ยังมีความจำเป็นต้องการใช้งานอยู่ และอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการอัปเกรดตัวระบบปฏิบัติการ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการนำไปใช้งานบนระบบ HCI ที่ไม่ได้มีการ support OS เก่าๆ ตรงนี้แล้ว ปัญหาตรงนี้ครับจะไม่เกิดขึ้นกับระบบ Sangfor HCI ถามว่าทำไม เนื่องจากตัว Sangfor HCI เองอะครับ เขา support OS เวอร์ชันเก่าๆ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Windows Server ทั้งในส่วนของตัวเวอร์ชัน 2000 2003 หรือ 2008 รวมไปถึง Windows Client ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว XP หรือว่า 7 นอกจากนี้เนี่ยยัง support ไปถึงตัว Linux Kernel ตั้งแต่เวอร์ชัน 2.4 ขึ้นไป ตรงเนี้ยก็จะทำให้ง่ายต่อการพิจารณาเลือกใช้งานโซลูชัน HCI ได้อีกทางหนึ่งด้วย หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ผู้ฟังทุกๆท่าน มีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ Sangfor HCI มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ